บทหนึ่ง การเปิด หนึ่งจุดหนึ่ง ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ หนึ่งจุดสอง การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลเลาะห์ ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก หนึ่งจุดสาม ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ หนึ่งจุดสี่ ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน หนึ่งจุดห้า เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ หนึ่งจุดหก ขอพระองค์ทรงแนะนำพวกข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง หนึ่งจุดเจ็ด คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามิใช่ทางของพวกที่ถูกกริ้วและมิใช่ทางของพวกที่หลงผิด